สวัสดีค่ะ ทุกคนสงสัยกันหรือเปล่าคะว่าในยุคที่มีทั้งเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้า และมีประชากรที่เริ่มพิถีพิถันในการบริโภคมากขึ้น จึงทำให้ต้องมีการคิดค้นนวัตกรรมการเกษตร เพื่อเพิ่มผลผลิตให้เพียงพอต่อประชากรโลก ลดต้นทุนพร้อมยังช่วยทุ่นแรงให้กับเหล่าเกษตรกร แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรบ้างที่น่าสนใจ เรามารู้จักความหมายของนวัตกรรมการเกษตรกันก่อนดีกว่านะคะ นวัตกรรมการเกษตร หมายถึง การบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆ เข้ากับแบบดั้งเดิมของการเกษตรกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูก เพิ่มผลผลิต และเพิ่มคุณภาพของผลิตผล โดยใช้ข้อมูลของต้นพืช สภาพแวดล้อมของฟาร์ม และฐานข้อมูลด้านการเกษตร ที่เชื่อมโยงถึงกันเป็นเครือข่าย มาประมวลผลด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยกันตัดสินใจ ปรับปัจจัยการผลิต และการดูแลรักษาต้นพืชอย่างพอเหมาะ รวมถึงการจัดการผลิตผลเกษตรหลังการเก็บเกี่ยว เพื่อคงคุณภาพเอาไว้ให้นานที่สุด นวัตกรรมการเกษตร โดรนเพื่อการเกษตร การใช้โดรนสำหรับการเกษตร เป็นเทคโนโลยีที่สามารถช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรไทยได้ ซึ่งโดรนเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดเวลา ลดแรงงานในการทำงาน โดยโดรนสามารถนำมาใช้ในการเกษตรได้ดังนี้ 1. โดรนสำหรับหว่านปุ๋ยและฉีดพ่นสารเคมีกำจัดแมลงศัตรูพืชในนาข้าว 2. โดรนสำหรับการรดน้ำและการให้ฮอร์โมน 3. โดรนสำหรับการถ่ายภาพวิเคราะห์และตรวจโรคพืช ซึ่งโดรนยังสามารถควบคุมได้ผ่านทางสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ และหากมีการวางแผนในระยะยาว การใช้โดรนจะทำให้คุ้มทุนมากกว่าการจ้างคน และยังสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องการขาดแคลนคนงานได้ รถกำจัดวัชพืชด้วยพลังงานไฟ การกำจัดวัชพืชด้วยไฟ เป็นการใช้เปลวไฟเพื่อฆ่าหรือทำลายวัชพืช เครื่องเผาวัชพืชหรือเครื่องพ่นไฟ เป็นเครื่องเป่าลมที่ดัดแปลงมาเพื่อส่งเปลวไฟไปยังระดับพื้นดิน โดยทั่วไปใช้โพรเพนเป็นเชื้อเพลิง ทันทีที่พืชสัมผัสกับเปลวไฟ เซลล์ของพืชจะแตกออกและพืชก็ตายอย่างรวดเร็ว การกำจัดวัชพืชด้วยเปลวไฟ มีประสิทธิภาพในการกำจัดวัชพืชใบกว้างและวัชพืชที่มีลักษณะคล้ายหญ้า แม้ว่าการเผาจะไม่สามารถฆ่าวัชพืชยืนต้นได้ในครั้งเดียว แต่การเผาซ้ำสามารถใช้เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโต และทำให้คาร์โบไฮเดรตสำรองของวัชพืชที่เป็นไม้ยืนต้นหมดไป รถปลูกข้าว รถปลูกข้าวเป็นเครื่องจักรกลการเกษตรที่ตอบสนองความต้องการของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพสูง หรือข้าวเพื่อสุขภาพ เพื่อให้สามารถทำนาดำได้อย่างครบวงจร สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และสามารถทดแทนแรงงานคนได้อีกด้วย ด้วยระบบรักษาความสมดุลแผงปักดำอัตโนมัติ จะช่วยรักษาสมดุลของแผงปักดำไม่ให้เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ทำให้ความลึกในการปักดำสม่ำเสมอขึ้น และสามารถปรับระยะระหว่างกอได้ เพื่อสร้างระยะการปักดำที่เหมาะสมให้กับต้นข้าวในแต่ละพันธุ์ ช่วยให้ข้าวเจริญเติบโตได้ดี เป็นแถวสวยงาม เกษตรกรสามารถบำรุงรักษาต้นข้าวได้อย่างง่ายขึ้น ได้จำนวนเมล็ดข้าวต่อรวงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน และมีน้ำหนักดี ผลผลิตจึงมีคุณภาพที่ดีขึ้นอีกด้วย ฟาร์มบอท ประกอบด้วยฮาร์ดแวร์ ซึ่งเป็นแขนกลที่สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลาย อีกส่วนประกอบสำคัญคือซอฟต์แวร์ ซึ่งทำงานอยู่บน Raspberry Pi สำหรับการบริหารจัดการวางแผนต่างๆ สามารถทำได้ผ่านหน้าเว็บไซต์ทันที ฟาร์มบอทเป็นโครงการเกษตร CNC แบบ Open Source ที่มีความแม่นยำ ซึ่งถูกคิดค้นโดย ลอรี อาเรนสัน นักศึกษาเอกวิศวกรรมเครื่องกล ได้เริ่มสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้การปลูกผักนั้นเป็นเรื่องง่าย ซึ่งก็คือตัวฟาร์มบอท และมันสามารถทำได้ทุกอย่างในบริเวณแปลงผักเล็กๆ ที่เราเตรียมไว้ ตั้งแต่ฝังเมล็ด รดน้ำ ถอนวัชพืช รวมไปถึงการตรวจสอบคุณภาพดิน และเราสามารถตั้งค่าการทำงานล่วงหน้า ให้มันทำงานอัตโนมัติตามที่เราระบุไว้ได้ด้วย รถเก็บเมล็ดฟักทอง เมล็ดฟักทองถือว่าเป็นของทานเล่นที่นิยมทานกันมาก จึงได้มีการคิดค้นรถที่สามารถเก็บเกี่ยวและชำแหละเอาเมล็ดฟักทองออกมาได้ภายในเครื่องเดียวกัน ในประเทศออสเตรีย ซึ่งตัวรถจะมีวงล้อพิเศษที่เต็มไปด้วยเหล็กแหลม เพื่อใช้จิ้มฟักทองที่กองเป็นแถวๆ ให้ขึ้นมาในรถ ก่อนจะผ่านกลไกการกระเทาะผลของมัน และเอาเมล็ดไว้อย่างเดียว จากนั้นเปลือกฟักทองก็จะถูกทิ้งออกมานอกรถ และยังมีท่อชนิดพิเศษเพื่อเทเมล็ดฟักทองที่ได้ใส่ในรถบรรทุก เพื่อทำการขนส่งต่อไปอย่างง่ายดาย
และสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ